การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีการพิจารณาตัวร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะครับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็อธิบายเหตุผลของการที่รัฐบาลจัดทำงบประมาณรายจ่ายแบบขาดดุลเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึงประมาณร้อยละ 9.7 ว่าสาเหตุสำคัญก็เพราะว่าต้องการทำงบประมาณขาดดุลเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องครับเพราะว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด 1.75% เปิดเลยที่แอป LHBU จาก LH Bank
คุณเศรษฐากล่าวในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 5 เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับโดยบอกว่าได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 จำนวนไม่เกิน 3.48 ล้านล้านบาทครับแบ่งเป็นรายจ่ายประจำ 2.53 ล้านล้านบาทหรือร้อยละ 72.8 รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง 118,361 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 3.4 รายจ่ายลงทุน 717,722 ล้านบาทหรือร้อยละ 20.6 และรายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้ 118,320 ล้านบาทหรือร้อยละ 3.4 ครับรัฐบาลดำเนินการให้สอดคล้องไปกับภาวะทางเศรษฐกิจฐานะทางการเงินการคลังของประเทศตลอดจนแนวทางการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจทั่วไปตามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้ประมาณการไว้ณ 20 พฤศจิกายน 2566 บอกเอาไว้ว่าเศรษฐกิจไทยปี 66 จะขยายตัวได้ร้อยละ 2.5 อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยร้อยละ 1.4 ขณะที่ปี 2567 คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ร้อยละ 2.7 ถึง 3.7 ครับปัจจัยสนับสนุนมาจากการขยายตัวของภาคส่งออกการอุปโภคบริโภคการลงทุนภาคเอกชนและการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวครับแต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องติดตามคือการลดลงของแรงขับเคลื่อนด้านการคลังภาระหนี้สินภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังอยู่ในระดับที่สูงปัญหาภัยแล้งความเสี่ยงจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และความผันผวนของระบบเศรษฐกิจการเงินของโลกที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงครับ ถ้าหากว่าแบ่งแยกงบประมาณรายจ่ายตามยุทธศาสตร์จะพบว่าแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง 390,149 ล้านบาทยุทธศาสตร์สร้างความสามารถในการแข่งขัน 393,517 ล้านบาทยุทธศาสตร์ด้านพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ 561,954 ล้านบาทยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม 834,240 ล้านบาทยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 131,292 ล้านบาทและยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ 104,804 ล้านบาทครับ นายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่ารัฐบาลจำเป็นต้องใช้นโยบายงบประมาณขาดดุลเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องโดยประมาณการจัดเก็บรายได้จากภาษีอากรการขายสิ่งของและบริการรัฐพาณิชย์และรายได้อื่นๆรวม 2.91 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.4 จากปีก่อนส่วนหนี้สาธารณะคงค้างณ 31 ตุลาคม 2566 อยู่ที่ 11.1 ล้านล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 62.1 ของ จีดีพี ครับถือว่ายังอยู่ภายใต้วินัยการเงินการคลังคือไม่เกินร้อยละ 70 ส่วนฐานะเงินคงคลังณ 31 ตุลาคมอยู่ที่ 297,093 ล้านบาท โดยงบประมาณรายจ่ายปีนี้จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.3 เมื่อเทียบกับปีก่อนแต่รัฐบาลจะจัดเก็บรายได้มากขึ้นกว่าร้อยละ 11.9 ทำให้จัดสรรงบลงทุนไปลงทุนได้กว่า 717,722 ล้านบาทและสามารถชดใช้เงินคงคลังและชำระคืนต้นเงินกู้ได้กว่า 118,361 ล้านบาทเป็นการเตรียมพร้อมให้รัฐบาลมีกรอบลงทุนในระยะกลางและระยะยาวมากขึ้นในปีงบประมาณ 2568 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ